สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนและขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ PlutoStarChannel กับผม Mr.oPuTo ในเกม Minecraft กับ toddymon นั่นเองนะฮะนี่ก็เป็น part ที่2นะหลังจากที่เรา ได้ทำการ ตกลงกันว่าจะย้ายถิ่นฐานนะตอนนี้ก็ย้ายกันมาแล้วนะครับอ่ะ ก็ใช้เวลาย้ายสักพักหนึ่งแหละอ่ะ นะฮะ เอาไปเปิดรูอีกกู
ย้ายออกไกลอ่ะ อ้าว
เอาอุดรูอุดรู
เฟ่ อุยแต่ว่า แต่เดี๋ยวอุดเดี๋ยวขึ้นไปอุดให้มา
ช่างมันไม่ต้องตีละ ยิ่งตีเหมือนยิ่งเปิดรู
มันก็ได้แหละนี่โอ้ยจะ
นอนก่อนไหมล่ะนอนก่อนนอนได้นอนเลย
มีซอมบี้อยู่ข้างหน้า
ไม่เป็นไรนอน
เออ
ได้นอนได้
นอนได้ละนอนได้ละ
นอนได้นอน
โอเค
ว่ากันใหม่ โอ้ซอมบี้ ทำอะไรกันต่อดีหาอาหารไหม
ก็
คิดว่านะควร
จริงๆก็ทำฟาร์มได้นะตรงนี้มีน้ำอ่ะ
ก็ดี อ่ะ
เออเดี๋ยว
เหล็กอยู่ในนั้นนะ
โอเค
โอ้โหเสียงดังมาก
ว้าวว้าวว้าว
ฮ่าฮ่า เอาไงเดีเอาไงเด เพิ่มเสียงไมค์แป๊บนึง
รอมันตาย
โอเคเพิ่มเสียงไมค์แล้วน่าจะโอเคนะหวังว่านะครับ ยังไงดีล่ะนี่ โอเคขุดไปเรื่อยก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยวเรื่องฟาร์มไว้ว่ากันอีกที อันนี้
ขุดไปก่อนขุดไปก่อน
ผมก็ขุดมาเรื่อยๆนะหวังว่ามันจะลึกพอที่จะพอใจผมได้นะแต่มันก็ยังไม่พอใจผมได้เลยตอนนี้
ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเถอะ
โอ้ถ้ามันมีตาพิเศษมองทะลุก็ดีนี่กูจะได้ไม่ต้องเสียเวลา นะ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าให้คลิปมันต่อกันนะแต่ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากถ้า part 1 part 2อาจจะไม่ต่อกันนะแต่ part ต่อไปเนี่ย 2 3 4อาจจะต่อกันแน่นอนนะครับเพราะว่าเนื่องจากลืมดู memory ในเครื่องนะฮะมันเต็ม <laughs> อัดแล้วก็เลย มาตัดช่วงพอดีตอนนั้นกำลังย้ายของนะฮะ อันจริงอัดไว้หมดนะ ก็ย้ายเกาะมาฮะแล้วก็เจอฝูงแกะตรงนั้นแหละก็เลยตั้งใจว่าเอาตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ขโมยขนแกะมานะฮะไม่ได้ทำการฆ่านะครับแต่ เขาเรียกลอกหนังแกะใช่ไหม
อย่าตัด
แล้วก็ทำเตียง2อันตัดขนแกะนะฮะ อันนี้ก็ขุดลงไปลึกพอสมควรฮะ
ลึก จริงก็ลึกแล้วนะขุดไปเลยขุดไปถึงจน
จนอะไร
เดี๋ยวขุดต่อให้
เอาไฟไหมเอามีน่าจะมีแล้วมั้ง
ไม่มี
ไม่มีอีกเวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไป เอาไป
เตะ thank you
เดี๋ยว แล้วฟาร์มมันทำไง
ฟาร์มทำไงอ่ะ
แล้วไอ ต้องถามก่อนว่า iron เนี่ยเอาไปทำพวกอุปกรณ์ในการ หากินเลยไหมหรือว่าเก็บไว้
ทำ
ทำอะไร
แบบ ทำอะไรวะทำที่ขุดก็พอแล้ว
อ๋อทำนี่ขุด
ที่ขุดกับ ที่ขุดกระดาบกันแค่นี้พอ
pickaxe กระดาบพอใช่ไหม
yes
โอเค
ขุดแค่นี้พอละ ดึกพอแล้วละ
โอเค
เดี๋ยว
แล้วขุดไปแล้วทำอะไรต่อ
เดี๋ยวค่อยมาหาแหละทำฟาร์มกัน
เออขึ้นไปทำฟาร์มก่อนปะ
ปะปะปะ
เรื่องอาหารสำคัญตอนนี้เหลือแค่เนื้อหมูทอด18อัน
<laughs> ไม่พอกินแล้วน่ะ
มันก็ยังอยู่ได้หลายคืนแหละแต่ว่าบางทีมันก็ คิดว่าไม่น่าจะพอนะ ควรจะเยอะกว่านี้
ทางขึ้นโคตรลำบากเลย
ก็กูขุดวนไปวนมานั่นแหละ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมีสมายด้วยเหรอ
<laughs> ฮะ สลาย เอ้ยเจอเหรอ
ส ลาม เออ
จริงดิ
นี่เนี่ยมาดูดิ ออกมาหน้าบ้านดิ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ใจ ใจ
กูลากมาอยู่เนี่ย
ตะดึบตะดึบ
เพิ่งเคยเห็นวะ
ต่อยแม่งเลย
ทำไมวะ ตายห่ามันจะแยกออกมาเป็นเรื่อยๆไง เนี่ยมันแยกมาเป็นตัวเล็กๆเรื่อยๆเว้ย เฮ้ยแม่งน่ารักดีว่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
แสดงว่าเป็น monster ใหม่ใช่ไหม
ไม่อันเก่าอันเก่า
เฮ้ย เหรอไม่เคยเห็นว่ะ โทษทีไปฟันโดนบางทีนึงอะ
อู้ ไม่เป็นไร ได้สลามบอลปะ
สลามบอลเหรอได้9อัน ทำอะไรอ่ะ
เจ๋ง มันเอาไว้ทำแบบทำของได้ไง
อ๋อดีเลยดีเลย
เยอะอยู่ ผมไม่หายากเลย <laughs> ไม่ได้หาง่ายๆนะ เอ้าเดินผิดทาง
ตอนนี้ไม่มั่นใจนะว่าอาจจะย้ายถิ่นอีกหรือเปล่าเพราะดูมันมีแค่แกะ จริงๆมันมีแค่แกะนะฮะ
ไปแกะ
เออ แกะดำ มันมีแต่แกะขาวไม่มีแกะดำนะแถวเนี้ย รู้สึกมันมี dungeon หรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน เออมี dungeon ว่ะ
ไหนวะ
ใช่วะ
จริงดิงั้นก็ไปหาแร่ในอะไรก็ได้นะ ทำฟาร์มก่อนไหม
ก็ดี
เดี๋ยวทำกันเดี๋ยว
แต่ดูให้ว่ามันมีอะไรในนี้ ทำไปเลยทำไปเลย เดี๋ยวขุดฐานหินเท่าที่ขุดได้กัน
ทำแบบง่ายๆแล้วกันเครียดทำยาก
ก็เอา พอมีพอใช้ไปก่อนว่าเผื่อย้ายมาคิดว่าต้องย้ายอยู่แล้วแหละตรงนี้มันไม่มีแหล่ง ทำเลยังไม่ดี โอเคพังละใช้ไอรอนต่อ ผมเป็นคนใช้ของคุ้มนะฮะ ถ้าใช้ไม่หมดก็จะยังไม่เปลี่ยน นะถึงแม้มันจะกากกว่าก็เถอะ
บางทีก็คุ้มเกิน
มันดูซับซ้อนว่ะ ถ้าให้กูคิดเหมือนเป็นพีระมิดอะเข้าใจป่ะเหมือน มีทรายคุมไว้แล้วข้างล่างเป็นหินหมดเลยเว้ย เดี๋ยวลองหาดูก่อน
อืม
เจอ skeleton ตัวหนึ่งว่ะ นี่เลยเอ้ยโอเค โอ้ย ตอนแรกก็ไม่ค่อยได้เข้าใจเกมนี้เท่าไหร่ฮะไม่ค่อยหนุกนะเล่นมาเล่นมาเริ่มเพลินแหละ
เล่นนานๆเดี๋ยวก็เพลิน
เออ กูก็จะพยายามแหละ ไหนก็จะซื้อแท้อยู่แล้วแล้วมันยังไม่รู้ว่าเล่นยังไงก็จะเล่นทำไม
มันก็ยังไงอยู่
เออไม่มีอะไรดูเหมือนว่าเป็นแค่ หลุมอะให้เข้าไปแต่ถ้าขุดไปลงไปข้างล่างอาจจะเจอก็ได้อันนี้ไม่มั่นใจ ทำฟาร์มไปก่อนแล้วเดี๋ยวลองขุดดู
โอเคโอเค
คิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้ ตรงนี้ดิ
จึ๊บ
ขุดลงไปกัน แล้วเดี๋ยว ปรับเสียงไมค์สักครู่เนี่ย โอเค
จึ๊บ แบบ
นี่จะกำลังดี
จึ๊บ อุ้ยเออถูกละ
ตั้งแต่เล่นเซิร์ฟนี้ยังไม่ตายนะมีทอดดี้ตายคนเดียว
ตาน่าเกลียดอ่ะ
เสือกไปอยู่ในพีระมิดฮะ
ผมไม่ได้คิดว่าจะตายเลย
เกือบตายเหมือนกันเข้าไปช่วยเกือบตายเหมือนกันเข้าไปเก็บของ <laughs> อยู่ดีมันโผล่มาสองตัวโอ้ยไม่มีดาบตอนนั้นเครียดเลย มีหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้เนี่ย <laughs> น่าจะมีแหละมั้ง
จริงๆก็มีนะเว้ย แต่มันไม่ทันตั้งตัว <laughs> มันเข้าข้างหลังอะ
แม่งเก๋ฮะ มันไม่ข้างหลังนะมัน
เอ้ยเจอสไลม์อีกแล้ว
แผ่นนี้เจอง่ายขึ้นนะ
ไม่ถ้า คือก็คือมันแบบถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดแถวๆนั้นเลยอะ
อ๋อ เหมือนเป็นแหล่งไปเลยนะ
yes
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าไอ้ที่มันหยดหยดอะมันไม่น่าจะใช่พิษนะแต่คิดว่าเป็นสลามมากกว่า
เอาเอาตีไม่ได้ what the
เพราะไม่เคยเห็นแมงมุมพ่นพิษนะเคยเห็นแต่แมงมุมกัดนั่นเดียว
เอ้ยตีสไลด์ไม่ได้อะแหลก
ช่างนั้นนะ กูไม่ได้ทำอะไรนะยังไม่โหลดเลยเลย ครับ โอ้ยเปิดโปรแกรมค้างไว้ โอเค
ได้ค้างมาแล้วนะจ๊ะ นั่นหลุด
อ้าวหลุดได้ไง
นั่นสิ หลุดแล้วเข้าไม่ได้ด้วยอะไรวะ
ใช่เหรอ
Yes
Firewall ก็ปิดอยู่นะ
อืมเดี๋ยวลองไปแบบ เดี๋ยวปิดเปิดมาฮามาชิใหม่แบบ
ขุดไปก็ยังไม่เจออะไรเลยว่ะ หรือว่าที่เกาะนี้มันไม่มีอะไรแล้ว
พอแล้วมั้ง คงไม่มีอะไรแล้ว
เออถ้ามันก็คงไม่มีอะไรกูขุดจน iron pickaxe กูนี่แบบว่า ลดไปครึ่งหนึ่งอะ
คงไม่มีอะไร
น่าจะพิจารณาได้แล้วแหละ นะกูก็ขุดฟรีอยู่งั้นแหละ จะขุดทำไมไม่เข้าใจตัวเอง เอาเฮียไม่มีทางออก
เอ้า
เอามี กูก็ว่าทำไมไม่มี ฮะ ขุดมาลืมดู
<laughs>
ขุดแบบขุดลงมาไงก็เลยแบบว่า เออมันไม่น่าจะมี เดี๋ยว โอ้ย
<coughs>
เฮ้ยไม่น่าจะมีอะไรจริงเดี๋ยวนี้คิด
เย่
จะมืดอีกแล้วเหรอ
แล้ว
อีกแล้วเหรอ
เยอะจริง
โอ้ท้อง เมฆสวยเลยเกิน เดี๋ยว ยืนดูเมฆกันเอ้ยไม่ใช่เมฆพระอาทิตย์
ๆได้ละ
โอ้พระอาทิตย์รับขอบฟ้าครับเรากำลังเห็นสเกลของพระอาทิตย์กำลังลงมาเรื่อยๆครับ เรากำลังเห็นอยู่ครับกำลังเทียบเมาส์ครับลงไปเรื่อยๆแล้วลงไปเรื่อยๆแล้วกำลังจะลงกำลังจะรับขอบฟ้าไปมันกำลังไปแล้วแล้วมันก็ไปแล้วครับจังหวะนี้เราต้องกลับแล้วนะครับ
ไปแล้ว
พระจันทร์ขึ้นครับ ดูเหมือนเป็น <laughs> พระจันทร์มันสี่เหลี่ยมเลยวะ แบ๊แบ๊
จังหวะนี้ก็จริงนะครับ
โอเคเข้าบ้านก่อน
อ๋อได้ละ
เข้าบ้านเข้าบ้าน เอ้เข้าบ้าน
รอด้วย
มานอนมานอน
เอ้ยเจ้าซอมบี้
ไหนอยู่ไหน ไหนซอมบี้ไหน
ตีไปแล้ว
ไหนไหนไหนซอมบี้ไปเร็วเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน
ตีไปแล้ว
รู้แล้วว่าตีไปแล้ว
อึ๊บไหนวะอ๋อนี่
นี่ไง ปิดประตูด้วยโอเคนอน
นอน
โอ้ยบิดขี้เกียจ โอเค เช้าแล้วจังหวะนี้ เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอนไม่ใช่ละ
นอน
ฟาร์มของมึงคืออะไรกูไม่เข้าใจคำว่าฟาร์มมากเลย ยังไม่ get ระบบฟาร์มเกมนี้
ก็คือไอ้นั่นอ่ะไอ้นู่นอ่ะไอ้ข้าวอ่ะเฉพาะแค่นี้นะ
อ๋อ
มีเมล็ด seed วะในตัว seed
seed มี2 เม็ด มีโอ๊กครับ seed อ่ะเนี่ย seed ย้อนนะ เอ้ย Enderman ว่ะ
อีกแล้วเหรอ
เอ้ย Enderman อีกแล้ว
เดี๋ยวตีมันก็ warp
นี่ไง
เซ็งเลย
อุ้ยไม่ต้องตีหรอกไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรนายคิดว่าเรา หมดความพยายามเหรออุ้ยเลือดกู เลือดกู โอ้เสียงหลอนมากหลอนเข้ามาในหูนั่นไงไปตบมึงละ
ไอ
มันโผล่หรือมันตบกูเห็นมึงบิน
โอ้
แล้วทำไมมึงบินวะเอามึงกดโดดเหรอ
โหหน้าบ้านอ่ะทุบ
อ๋อมึงไปกดโดดใช่ไหม
เออ
โอ้โอ้โอ้
หายไปละ
ตีไป2 ที
ไปไหนแล้ววะ
ไปนู่นไปนู่นละ
ช่างมันเถอะ
ไม่ มันเกะกะตาเว้ย
แหม
สงสัยจะไปแล้วไล่ไปแล้ว
ทำฟาร์มมันก็คือแบบ Harvest Moon อะ get ป่ะ
เออ get รู้
เอออย่างนั้นแหละ
ถ้ากูบอกว่ากูไม่เคยเล่น Harvest Moon จะโกรธกูไหมเนี่ย
เออ เออโอเคกูผิดเองอะ
ไม่เข้าใจเคยดูอยู่
<laughs>
โหฟาร์ม พูดว่าฟาร์มกูก็รู้แล้วแหละว่ามันคือฟาร์มแต่ปัญหาคือเกมนี้มันทำยังไงกูไม่รู้ หว่านเมล็ดไปเรื่อยนะมันก็ขึ้นเหรอต้องรดน้ำ
อ๋อ ก็ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็โตไม่ต้องรดน้ำอะก็คือวางไว้แบบ
อ๋อก็
ริมน้ำอ่ะเออ
อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อมันเหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่แล้ว อ๋อประมาณนั้นเออก็ระบบฟิสิกส์ก็ใช้ได้
yes ฮะฟิสิกส์
เขาเรียกระบบฟิสิกส์ปะ
เกี่ยวอะไรกับฟิสิกส์ เกี่ยวอะไรกับฟิสิกส์วะปลูกข้าว
นั่นดิ อันนั้นคือเกาะเก่านะฮะนี่คือเกาะที่เราอยู่ตอนนี้มันซึ่งมันไม่ห่างกันมากนั่นเอง นะฮะ โอเค เดี๋ยว นี่มันหลุม ระวังเป็นปีนอยู่แล้วตกหลุมนะเว้ย บางทีก็ขุดไว้
โอเค
เดี๋ยวลองวิ่งไปหากันเผื่อมีวัวมีเวอร์อะไร โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง สำหรับ mod นะมีคนเสนอมาเรื่อง mod ว่าผมจะทำไหม อาจจะไม่ใส่นะเพราะคิดว่าอาจจะทำให้ตัวเกม มัน เขาเรียกอะไร เสียความคลาสสิกไปนั่นเองนะฮะ ก็คงจะไม่ใส่ฮะ ให้คำตอบได้ง่ายๆอย่างนี้เลย ไม่ว่ามันจะช่วยให้เราเล่นสะดวกสบายแค่ไหนก็ตามฮะ ผมไม่ดิ้นรนฮะ เล่นเรื่อยๆครับ
เออ
ใช่อยู่ใช่อยู่ครับมันอาจจะสนุกขึ้นแต่
ได้เรื่อย
ผมยังไม่สนใจเรื่อง mod เท่าไหร่นะ
ๆเอีย
ไม่มีอะไรเลยนะ คือเดินมาเยอะแล้วอ่ะแต่ว่าไม่มีแม้แต่วัวหรือหมู
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
สักนิด
จะทำการอพยพครั้งใหญ่ไหม อ้าว เจ็บ
จริงก็อยู่แถวนี้ก็ได้แหละ
เหรอ
เดี๋ยวค่อยแบบไปลากมา
จะไปลากมากี่เมตรกัน กี่กิโลเมตรน้องพลอย <laughs> อย่าเรียกว่ากี่เมตรเรียกกี่กิโลเมตร
เยอะอยู่อ่ะ
นะ ทำใจ นะมาตั้งถิ่นฐานที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนว่าเรามาเกิดผิดที่ผิดทางอ่ะ
ประมาณนั้น
โทษใครไม่ได้อ่ะแม่งโทษดวงแล้วกัน อยู่ดีก็เกิดผิดเองฮะนั้นมาเกิดที่มันไม่ควรจะเกิด เหนื่อยเหนื่อยกิน กินนั่น คือปัญหาของผมอยู่ที่ว่า ขุดแล้วไม่เจออะไรฮะก็เลยว่าอยากจะหาที่ที่ขุดแล้วเจอ นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมในปัญหาอยู่นี่
ไม่เจอเลย
โอ้ no เฮ้ยเจอปลาย จะเปลี่ยน เดี๋ยว
เออมันตกปลาได้นะ
ตกปลาเออใช่ใช่มีเหมือนทำปลาอยู่นะ achievement กำลังสนใจเรื่อง achievement เหมือนกันครับอาจจะทำด้วยนะ ไม่รู้ว่าทำแล้วได้อะไร ไม่ทราบเหมือนกัน
challenge เอามานั้น
เจอหมูอ่ะทำไงดี โอเคเจอดันเจียนแล้ว
ค้าไง เจอเหรอเนวะ
เจอแล้วโอ้ยไกลมากบอกตรงๆว่าไกลมากฆ่าเลยอะหมูอ่ะ
โอเคไม่ไปละ
ฆ่าเลยกัน ฆ่าเลยเหรอไม่เลี้ยงเหรอ
มัน ยังเลี้ยงไม่ได้อะดิ
เหรอเออฆ่ากันก็ได้
หมูหมูต้องใช้ไอ้นี่เลี้ยงอ่ะ
ใช้อะไร
เออแครอท คือก็ไม่เข้าใจเลยหมูกินแครอท
แคนหรอ หมูมันกินลำไม่ใช่วะ
นั่นสิ
สำนวนไทยเขาบอกว่าลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองเว้ยแต่ <laughs> มีคนเขาบอกว่าลำไม่ดีหมูไม่กิน ซึ่งมุกนี้ไม่รู้ใครคิด กูก็งงๆอยู่เป็นอะไรวะลำไม่ดีหมูไม่กิน
ไม่ใช่เลยนะ
ก็งงเหมือนกันนะแต่ว่าจังหวะนี้งงเลย ฟังทีถึงกับตึ๊บอะ
ตึบ
ตึ๊บเลยอะ โอเคเดี๋ยว ตะลุย dungeon แล้วกัน
อืม
ใช่ dungeon ปะวะ
ลงไปขุดแร่เดี๋ยวเผื่อมีอะไรดี
อ๋อนี่เจอละ มันเป็นเหมือนพีระมิดอะพูดง่ายๆคือแถวนี้มันออกแนวแบบทรายมากกว่า โอ
เออ้
ยมืดเลยโดนทรายทับตา
สาย
ชีวิตนี้กูอยู่กับทรายใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ทางลงนี่สวยงามมากอะเหมือนกับ ถูกจัดเอาไว้เพื่อต้อนรับโดยเฉพาะเลย
ระวังนะเว้ย
มันเหมือนเป็นทางลงพีระมิด
เออคือไอมันจะมีอยู่ว่ามีกับดักอะเหยียบไปแล้วมันจะตู้มอะ ระเบิดแหละ
กับดัก